สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมิวนะคะก็ไลฟ์สดที่สหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าธรรมชาตินะวันนี้มาทำบุญนะคะทำตักบาตรแล้วก็ทำสังฆทานนะเดี๋ยวก็จะโพสต์ลงนะคะให้เพื่อนๆร่วมโมทนา ก็ ไม่ได้มาไลฟ์เดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะนานอาจจะแบบเดือนละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณข้อความที่เพื่อนๆยังส่งมานะคะบอกว่าหายไปไหนคิดถึงอะไรเงี้ยอยากให้มาไลฟ์นะก็ จะบอกว่า มันพูดไปหมดแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะ พูด เรื่องเดิมๆนะแต่ว่า ให้ สังเกตนะกรณีตอนนี้ศึกษาก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะใน บ้านเราหรือว่าที่นี่ก็ดีนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พุทธศาสนาด้วยนะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ โกงกันนะก็คือการกระทำนะคะวันนี้จะพูดเรื่องนี้ด้วยนะว่ากรรมนะกับบาปที่เราได้ยินเนี่ย มันต่างกันยังไงนะคะแล้วก็ ความหมาย ที่แท้จริงนะรวมถึง มีข่าวนะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีโชคนะคะหลายๆคนสงสัยนะว่า โอ้ยหลายคนจะบอกว่าทำบุญด้วยอะไรเนาะนะแบบว่า โชคดีจังเลยได้เงินก้อนใหญ่นะจะบอกว่า ข้อนี้ข้อแรกเลยนะคะก็คือ ไม่ได้ทำเพราะหวังผลนะสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำนะยกตัวอย่างถ้าคุณ ไปวัดนะคะไปทำสังฆทานหรือใส่บาตรหยอดตู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ คุณ ทำเท่านี้เท่านี้แล้วก็อธิษฐานขอให้ได้นั่นได้นี้คือมันยังมีความโลภนะซึ่ง บุคคลที่มีโชคเนี่ยจะบอกว่าเขาทำเป็นปกติอยู่แล้วนะถึงไม่ได้ถูกหวยสมมุติว่า ยกตัวอย่างเหมือนกับสมมติว่ามีทำงานมานะคะแล้วก็มาทำบุญอย่างเงี้ยใส่บาตรทำสังฆทานทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์คือเราทำเป็นเรื่องปกติอะนึกออกไหมทำหนึ่งก็คือ ความสบายใจได้แน่นอนสองบุญมันได้อยู่แล้วสามก็คือเจตนาเนี่ยเหมือนกับว่า เรานำอาหารนะคะไปให้พระเนี่ยเพื่อ การดำรงชีวิตและให้ท่านเนี่ย เผยแพร่ธรรมหรือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าต่อไปนี่คือเจตนานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำบุญโดยที่ไม่หวังผลมันได้อยู่แล้วและทำกับ คนหมู่มากเคยบอกไปแล้วนะที่มัน มีประโยชน์อะอย่างเช่น เนี่ยที่เขาได้ผลเร็วก็คือเขาทำกับ เด็กและเยาวชนก็คือเหมือนกับทำโรงเรียนให้ทุนการศึกษาคือเด็กพวกนี้อนาคตเนี่ยจะ โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในการที่จะ เรียกว่าอะไร เป็นตัวแทนคนรุ่นต่อไปในการที่จะ ดำรงนะคะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าให้ เมล็ดพันธุ์นะทำบุญให้เมล็ดพันธุ์ให้น้ำกับต้นไม้ให้โตขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นบุญที่แบบ มหาศาลนะหรือยกตัวอย่างไปทำบุญโรงพยาบาลก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าคุณสร้างโรงพยาบาลหรือคุณไม่ได้มีเงินขนาดนั้นคุณไปช่วยเหลืออุปกรณ์การแพทย์การผ่าตัดหรืออะไรคนที่เขาจะตายแล้วคุณช่วยชีวิตเขาอะนะมันได้มากกว่าที่แบบ เอาเงินไปสร้างวัดอะจะบอกว่ามันไม่สนับสนุนพูดมาตั้งแต่ไลฟ์แรกๆแล้วนะว่ามันไม่มีประโยชน์นะคะยิ่งใหญ่ เพื่ออะไร เพื่อให้แบบดูว่าตัวเองมีคนมากราบไหว้เยอะมีคนมาบูชาเยอะมีคนมานับถือเยอะสร้างเพื่อความสวยงามให้คนมาถ่ายรูปแค่นั้นมันไม่ได้ประโยชน์นะแต่ถ้าคุณไปทำกับคนจนจริงๆที่เขาไม่มีข้าวจะกินหรือทำกับเด็กที่เขาต้อง เรียนหนังสือไม่มีทุนการศึกษาลองนึกภาพนะแต่นี่ในที่นี้ไม่ได้หมายว่าโอ้โหทำแล้ววันนี้ได้พรุ่งนี้เลยนะทำบุญที่มันมีประโยชน์คิดถึงประโยชน์ของคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงประโยชน์ตัวเองที่จะพูดเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อให้ฉันรวยหรือทำให้ฉันถูกลอตเตอรี่ทำให้ฉันแบบถูกหวย คือสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นการสะสมด้วยและมันเป็นจังหวะพูดอย่างนี้เลยนะเมื่อไหร่ที่ทำแล้วแบบมันบริสุทธิ์ 100% มันกลับมาทันทีเลยนะทำโดยที่แบบ ใครที่บุ๊บอกใครมาขอจริงๆเขาเป็นคนพื้นฐานเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วนะบุ๊จะพูดถึงพี่ที่เขาถูกรางวัลเอางี้ดีกว่านะไม่พูดชื่อเขาอะคือเขาเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วโดยส่วนตัวไม่รู้จักเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยดู จากค่าความเป็นจริงนะสิ่งที่พูดคือพูดตามเป็นจริงก็คือเป็นคนที่จิตใจดีหนึ่งสองคือชอบช่วยเหลือคุณทำบุญอยู่แล้วคือทำเป็นเรื่องปกติอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือไม่ได้บางคนน่ะอาจจะแบบฉันไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่ๆแต่ชีวิตไม่เคยลำบากเมื่อไหร่ที่มันลำบากมันจะมี สิ่งต่างๆหรือบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่ได้งานกระทันหันได้เงินฟุกๆหรืออะไรคือมาช่วยให้เราไม่ลำบากอ่ะเพราะว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆคิดให้ดี นะบุญในปัจจุบันเนี่ยทำอะไรที่มันได้ประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ทำตามกระแส ไม่ใช่ทำเพราะอยากจะแบบว่าไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้หรือทำเพื่อเนี่ยอยากจะมาสร้าง ให้มันใหญ่โตอ่ะจะบอกว่าจริงๆวัดป่าที่มาเนี่ย ต้องไปดูนะกุฏิท่านแบบเก่ามากนะคะของพระของชีของโยมที่มาบวชอะไรๆตู้เย็นเนี่ยเมื่อกี้เอาอาหารไอศครีมไปแช่เกือบไม่เย็นแล้วอ่ะ นะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยคือสิ่งที่จำเป็นอ่ะที่จะต้องมีเพราะอะไรอาหารก็ต้องเก็บไว้เผื่อเมื่อไม่มีคนมาทำบุญเขาจะได้ออกมาทำถวายพระถูกไหมแต่ไม่ใช่ว่ามาสร้าง โบสถ์เจดีย์10 20 30 40 ล้านมียอดช่อฟ้าใหญ่ๆเพื่ออะไรนะเพื่อให้แบบ เกิดความเรียกว่าอะไรอ่ะหลงผิดใช้คำนี้นะแบบร่ำรวยหลงผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญอะไรนะถึงทำให้เกิด โชคก้อนใหญ่หรือ สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังหรืออะไรที่เป็นฟุกๆอ่ะก็คือทำโดยที่หนึ่งไม่หวังผลสองก็คือทำกับ คนหมู่มากที่มันได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ก็ได้สัตว์ที่แบบว่า ไม่มีจะกินจะตายป่วยนึกออกไหมไปทำกับสิ่งที่มีชีวิตที่เขาต้องการคนหรือสิ่งของหรือสัตว์หรืออะไรที่เขาต้องการจริงๆอ่ะไม่ใช่ไปทำ เพื่อประโยชน์ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะอ่ะ เรามาพูดคำว่า กรรมนะกับบาปที่คุณได้ยินน่ะมันต่างกันยังไงนะคะกรรมก็คือการกระทำของเรานะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะแล้วอยู่ที่เจตนาด้วยที่บอกว่าบางคนยกตัวอย่าง สมมุติว่าจะไปทำแท้งนะยกตัวอย่างนะไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่มีทางเลือกอย่างเช่นอาจจะ เรียนหนังสืออยู่อายุน้อยนะหนึ่งสองหรือไม่มีเงินที่จะ support คือเลี้ยงเขาได้อะนะคือแบบเหมือนกับ อาจจะมีอะไรกับแฟนโดยไม่ตั้งใจแล้วผู้ชายไม่ยอมรับยกตัวอย่างแล้วมันต้องไปทำอย่างเงี้ยก็คือไม่มันรับผลนะกรรมคือการกระทำไม่ว่าจะดีหรือเลวรับผลตรงนั้นนะคะแต่เจตนาถ้าอยากจะโอ๊ยแบบ เกิดมาทำไมฆ่ามันดีกว่าเหมือนกับว่าเป็นตัวถ่วงอย่างเงี้ยแบบ 100% น่ะอันนั้นรับแบบทันทีเต็มๆเลยนะแต่ว่าถ้าแบบไม่ได้เจตนาแต่ต้องทำด้วยความจำเป็นก็ยังรับผลอยู่นะกรรมคือการกระทำนะเพื่อให้เกิดอะไรคำว่าบาปเนี่ยบาปก็คือสิ่งที่เราทำเอาไว้นะแล้วเราต้องชดใช้หลายๆคนบอกว่าไม่เชื่อศาสนาทำอะไรไว้ไม่ต้องใช้หรอกไม่ได้เชื่อก็หมายถึงว่าไม่ได้ใช้นะบางคนไม่ได้ขนาดว่าต้องตายก่อนแล้วก็ไปตกนรกอะไรคือมันใช้กรรมนะเคยได้ยินไหมที่ว่าบอกนรกในใจอ่ะที่บอกว่าตายไปตกนรกยังไม่ทันจะตายเลยมันก็ตกนรกแล้วนะอย่างเช่นกรณีตอนนี้เลยอ่ะที่ไปโกงเขาเนี่ยยกตัวอย่างคือมันส่งผลเร็วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่คนนั้นน่ะเขาบุญหนักเขาทำแบบบุญแล้วเขาจิตใจดีเขาต้องการจะช่วยอ่ะแล้วไปทำร้ายคนที่มีบุญคุณกับตัวเองอ่ะนึกภาพออกไหมเหมือนเนรคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราเนรคุณกับบิดาบรรดายกตัวอย่างนะแบบพ่อแม่เลี้ยงเรามาแล้วเราไปทุบตีไปด่าว่าร้ายบางคนถึงกับไปฆ่าอย่างเงี้ยมันรับทันทีนะแบบกรรมนั้นน่ะนี่คือ เรื่องที่หนึ่งนะคะสองก็คือที่บอกว่าคำว่านรกในใจยังไม่ต้องรอตายหรอกไม่ใช่ว่าโอ้ตายแล้วก็ต้องไปลงกระทะทองแดงหรืออะไรเอาปัจจุบันก่อนนะคำว่านรกในใจก็คือสิ่งที่เราทำไว้ไม่ว่า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแล้วโดยที่เฉพาะการตั้งใจเนี่ยแล้วเราปากเราก็พูดว่าฉันไม่ผิดหรอกฉันถูกเธอให้ฉันเองนะหรืออะไรแต่เรารู้อยู่กับใจอะว่าความจริงมันคืออะไรนะที่เขาบอกความจริงมีหนึ่งเดียวที่บอกความจริงก็คือสัจธรรมนะวูดูคลิปอันนึงตลกมากเลยไปถามพระว่าธรรมะคืออะไรท่านหัวเราะนะ คือคนถามก็ไม่รู้ว่ารู้เปล่านะคนตอบก็ไม่อยากจะตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะธรรมะมันคือคำว่าธรรมมันบอกอยู่แล้วในนั้นน่ะก็คือมันคือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือธรรมชาติมันคือความเป็นหนึ่งเดียวนะมันคือทุกอย่างอะทุกอย่างมันเป็นธรรมหมดหรือคุณจะบอกว่าคุณเดินไปสมมุติไปเหยียบมดนะหรือขับรถไปถูกรถชนอย่างเงี้ยมันคือธรรมทั้งหมด มันจะเกิดธรรมได้ยังไงก็คือคุณจะต้องเอามาพิจารณาไม่ใช่พอขับรถชนปุ๊บโกรธแล้วมาชนฉันทำไมวะหรือว่าแม่งไปชนเขาทำไมคือยังไม่ทันจะพิจารณาดูนะอารมณ์ของตัวเองสิ่งที่สำคัญน่ะนะศาสนาพุทธตอนนี้ลำบาก การสอนก็อ้างพุทธเจ้าพุทธเจ้าตัวเองยังไม่ได้รู้นะยังไม่ได้รู้ถึงไหนเลย ใช้คำนี้นะ ก็อ้างพุทธเจ้าแล้วก็ไปตำหนิคนนั้นคนนี้ทำ ว่าตัวเองถูกตัวเองผิดมันไม่มีการตัดสินใครถูกใครผิดทั้งนั้นน่ะนะคะใครปฏิบัติแบบไหนได้แบบนั้นนะสิ่งที่สำคัญก็คือใครนับถืออย่างเช่นนับถือศาสนาไหนก็ไม่ผิดคุณจะพุทธคริสต์อิสลามฮินดู ซิกหรืออะไร ตราบใดที่ไม่ทำร้ายกันและกันไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายผู้อื่นนะแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายอ่ะคุณนับถือแล้วคุณก็ปฏิบัติในแบบของคุณทำความดีนะเท่าที่คุณทำได้เนี่ยคือสิ่งที่ทุกศาสนาสอนคือปัจจัยหลักให้คุณเป็นคนดีไม่ใช่คุณไปโจมตีฉันนับถือพระเจ้านะเธอผิดอันนั้นก็ผิดอันนี้ก็ผิดนะนับถือพระเจ้าไม่ได้หมายความว่ามาจากแค่พระไตรปิฎกนะฟังให้ดีนะ คำว่านับถือพระเจ้าพระพุทธเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าคือคำสอนพระพุทธเจ้าคือการเรียนรู้พระพุทธเจ้าคือหลักธรรมพระพุทธเจ้าคือการที่ เราไปเจอแล้วเรามาพิจารณาความเป็นจริงไม่ใช่แค่การที่อ่านหนังสือมาพระไตรปิฎกบอกงี้ตอนนี้คือถูกคุณรู้ได้ยังไงว่าพระไตรปิฎกเขียนถูกทั้งหมดคุณเกิดในยุคนั้นหรือเปล่า นะแล้วไปตำหนิติเตียนทั้งพระทั้งคนทั้งอะไรทะเลาะกันมั่วหมดถึงบอกว่าเนี่ยคือมันจัดสรรอยู่แล้วนะจริงๆอะต้องมิว่าต้องไปอยู่ในส่วนนั้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้เป็นปีตั้งแต่เรื่องโควิดนะที่ไลฟ์แบบคนดูเป็นหมื่นนี้นะคะแต่ ที่บอกว่ามันมีคนมาชวนทำมันนั้นมาทำนี้ไหมคือเรามองแล้วมันเป็นธุรกิจอ่ะมันมองแล้วว่ามันไม่ใช่พุทธมันไม่ใช่ พุทธมันไม่ใช่ธรรมแท้ๆมันไม่ใช่สิ่งที่ตั้งใจจะให้จริงๆอ่ะคือมันมีอันนู้นนี่แหละแต่เราไม่อยากยุ่งกับใครนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้เกิดเรื่องพวกนี้ไม่มีการทะเลาะไม่มีการแบบ ยุ่งเกี่ยวนะแล้วก็อยู่ประมาณนี้ก็คือใครที่ได้ดูไลฟ์คนที่ คัดสรรมาแล้วว่า อยากจะปฏิบัติจริงๆอยากจะเข้าใจคำสอนพระเจ้าจริงๆนะแบบไม่ได้หวัง โลภในชื่อเสียงหรือโลภใน เรียกว่าอะไรอ่ะในสิ่งที่มันเกินตัวใช้คำนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆมันกำหนดไว้แล้วอ่ะบุญ ก็คือสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นการสะสมที่พี่บอกว่าทำไว้แล้วอาจจะแบบไม่ได้ใช้หลายคนคิดไปถึงชาตินั้นชาตินี้ชาตินู้นไปเป็นเทพเป็นเทวดาอะไรไม่ต้องไปคิดไกลถึงขนาดนั้นทำปัจจุบันให้ดีทำ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ดีที่สุดนะแล้วก็ ที่บอกว่ากรรมคือการกระทำเพื่อให้เกิด บาป สิ่งที่มันติดค้างในใจอ่ะที่ ยกตัวอย่างไปไม่ว่าจะปากพูดยังไงนะคุณรู้แก่ใจดีว่าคุณโกงเขาหรือเปล่าคุณทำไม่ดีเขาหรือเปล่ายิ่งคนที่เขามีบุญคุณกับคุณแบบ 100% แบบว่าไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอ่ะเหมือนให้แล้วไม่ใช่ว่าเธอต้องมาตอบแทนฉันเหมือนยกตัวอย่างเหมือนคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะให้ลูกไม่ได้หวังว่าจะมาเลี้ยงดูไหมหรือจะมาตอบแทนหรือเปล่าให้ด้วยความรักให้ด้วยความเป็นคุณพ่อคุณแม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเนรคุณกับคนเหล่านี้นะหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาบางคนให้ความรู้ลูกศิษย์ยกตัวอย่างไม่ได้หวังว่าคุณจะมาตอบแทนต้องเอาเงินเอาอะไรมาให้ก็คือตั้งใจให้อะแล้วคุณไปตอบแทนเขาแบบไปด่าลับหลังไปทำไม่ดีไปอะไรพวกนี้มันรับผลทันทีนะเรื่องพวกนี้แล้วจะบอกพูดมาตั้งแต่หลายปีแรกๆนะคะ2019 ตอนนี้2024 5 ปีแล้วดีกว่ากรรมมันเร็วแล้วปีนี้ถึงบอกมันแรงและเร็วมากนะแบบทำเห็นผลทันทีอะแล้วตอนนี้คนมือมีชื่อเสียทั้งนั้นเลยเพราะอะไรต่อหน้ามันแสดงอย่างหนึ่งอะคุณไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเขาเป็นยังไงเพราะบอกต่อหน้าการออกสื่อการออกอะไรพูดให้ดูดีว่าฉันทำเพื่อคนอื่นฉันแบบหน้าตาดีพูดดีหรืออะไรดีสุดท้ายข้างในมันไม่ใช่มองคนอย่าไปตัดสินแค่ภายนอกดูดีรวยหล่อ นะเป็นคนดีมันไม่ใช่นะคะคุณดูให้ลึกๆดูการกระทำของเขาดูกิริยานะถ้าคุณ บอกเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างน้อยที่สุดเลยอะ คุณจะไม่ว่าแบบโจมตีด่าเถียงมันไม่ได้ประโยชน์นะแล้ววิจะบอกว่าผู้ปฏิบัติมากๆจิตละเอียดเนี่ยคำหยาบจะไม่พูด เลยนะคะคือสิ่งที่พูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่นอะไรพวกเนี้ย หลายคนอ้าวเดี๋ยวพูดอย่างนี้ทำไมหลวงปู่คูณบวชท่านยังพูดกูมึง พูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรพูดเฉยๆพูดเรียกตัวเองเรียกแบบพูดโดยที่ไม่ได้จะว่าเข้าใจไหมไม่ใช่แบบจะไปด่าว่าไอ้นั่นไอ้นี่ด่าแบบเจตนา คือมันลึกนะเรื่องเนี้ยเข้าใจไหมคือพูดได้แต่เจตนาหรือเปล่านะคะหมายถึงว่าเจตนา จะด่าไหมหรือเป็นแค่คำพูดอย่างนี้ดีกว่าบางครั้งคือท่านถ้าพระที่ปฏิบัติสูงท่าน อาจจะพูดด้วยความเคยชินโดยที่ไม่ได้ยึดติดแล้วนะคือไม่ได้คิดว่า ถ้ามีฉันมีเธอเป็น คำด่าหรือเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันละเอียดอ่อนมากๆแล้วปฏิบัติมากๆนะคะจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวนะในสิ่งต่างๆสิ่งที่คุณเห็นทุกวันเนี้ย ให้ดู เหมือนกับเรามาเกิด ใช้ชีวิต อยู่ในโรงละครโรงหนึ่งนะแล้วเราก็ดูไปว่า คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ดูและพิจารณา หาหลักธรรมตามความเป็นจริงไม่ใช่ดูแล้วก็ด่าตามกระแสไอ้นั่นเลวไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้ประโยชน์สิ่งเหล่านี้นะดูเพื่อพิจารณาให้มันเกิดธรรมะธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ธรรมะคือหนังสือไม่ใช่ธรรมะเฉพาะไตรพระไตรปิฎกไม่ใช่ธรรมะเพราะโบสถ์ไม่ใช่ธรรมะเฉพาะพุทธรูปธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ เรียนรู้และนำมาพิจารณานะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นคนมันมีอารมณ์แล้วจะมาบอกว่าฉันปฏิบัติสูงแล้วฉันไม่โกรธฉันไม่โมโหฉันไม่หิวฉันไม่อยากมันไม่จริงนั่นคือการกดข่มกิเลสวันหนึ่งมันก็ต้องออกมานะการที่คุณปฏิบัติจริงๆเนี่ยคือให้รู้ตามความเป็นจริงมันไม่ผิดนะคุณจะโกรธคุณจะโมโหแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้พอคุณรู้คุณหาเหตุตรงนั้นได้แล้วมันจะดับมันจะลดลงไม่ใช่พอคุณไม่รู้เหมือนคนที่เขาขับรถปาดกันเนี่ยมาแล้วยิงกันหรืออะไรคือมันไม่ได้รู้อารมณ์ตัวเองไงมาขับปาดหน้าใช่ไหมปาดกลับอยู่ดีเขาควักปืนมายิงตู้มตาย ได้อะไรติดคุกด้วยอ่ะนะธรรมะก็ไม่ได้นะแล้วยังแบบแล้วไม่คิดถึงคนรุ่นหลังเลยสมมติมีครอบครัวภรรยาลูกจะอยู่ยังไงนะเหมือนเรื่องนี้เหมือนกันโกงเนี่ยไม่คิดเลยว่าคือคิดแต่เอาความสุขเฉพาะตัวหน้าไป ใช้ชีวิตหรูหราไปนั่ง first class นอนโรงแรม5ดาวกินอาหารมื้อเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ยแบบ แค่มื้อเดียวอะแล้วคิดถึงลูกที่กำลังจะโตไหมพ่อแม่ติดคุกจะทำยังไงจะเรียนหนังสือยังไงจะโตมาใช้ชีวิตยังไงจะเป็นบุคคลที่แบบว่า มีคุณภาพในสังคมไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะมีลูกนะปัจจุบันเนี่ยบอกเลยคิดให้มากหรือคนที่มีลูกแล้วเนี่ยสอนลูกให้ดีนะสอนให้มีคุณธรรมให้มีสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติและให้อยู่ในโลกนี้ตามความเป็นจริงได้ไม่ใช่สอนแบบเพ้อฝันพอคุณพ่อแม่ตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไงคิดให้ดีนะสังคมจะเป็นยังไงต่อไปมันเละกว่านี้นะบอกให้ยุคที่บอกว่า กลียุคนะโลกาภิวัตน์โลกาภินาศอะไรพวกนี้มันเพิ่งเริ่มนะมันไม่ใช่หลายๆคนมองแต่ว่าจะแบบอุ้ยเดี๋ยวจะมีสงครามมีอะไรมันไม่เกิดได้ง่ายหรอกนะเพราะว่า ตอนนี้ที่เลือกทรัมป์นะก่อนนี้เคยพูดไปวันที่15กรกฎาคมนะพูดในไลฟ์สดนะโดยที่ไม่มีใครเคยพูดเลยเรื่องนี้มีแต่แค่ว่า สูสีหรืออะไรหรือแม้กระทั่งนักวิชาการนักวิเคราะห์หรือหมอดูอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยมีใครพูดฟันธงขนาดนี้นะบอกเลยว่าเขาเป็นประธานาธิบดีนะ 100% เพราะอะไรโดนยิงแล้วไม่ตายแล้วไม่โดนด้วยอ่ะคือมันตรงนั้นมันบอกได้อยู่แล้วตามค่าจริงนะว่าคนที่ แบบ ต้องมีบุญขนาดไหน นะคิดดูแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหตุผลที่เลือกเขาด้วยแล้วดูตามไทม์ไลน์ที่เขาควรจะเป็นเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่3แน่นอนนะคะยุคที่เขาเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีสุดแล้วมันไม่มีสงครามโลกมันก็ดีสุดแล้วเขามีสงครามคุณคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นความ ยากแค้นความอดอยากความลำบากแล้วมันจะต้องแบบแค่ยากแค่ไอ้ค่าแย่งชิงอาหารแบบที่อยู่อาศัยอะไรสายาสารพัดโรคอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันก็วุ่นวายมากแล้วนะตอนนี้ก็มีทั้งโจรทั้งคนดีในคราบโจรหรืออะไรนะมันอยู่ยากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยดูแล้วเรียนรู้ไม่ใช่ว่าดูแล้วก็ไปสนับสนุน คนนั้นดีคนนี้ไม่ดีไปตัดสินทันทีมันไม่ควรจะตัดสินใครนะในโลกนี้ไม่มีใครสามารถตัดสินใครได้เพราะคุณไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินเขาอะไรที่มีหน้าที่ตัดสินก็คือกรรมการกระทำของคนนั้นๆเขาทำดีกรรมดีนะก็จะตัดสินเขาเองเขาจะได้ดีนะถูกลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็มีส่วนกรรมนะถึงมาเจอคนที่แบบโกงเขาเนี่ยถึงบอกอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะมันยาวนะเรื่องนี้อ่ะ ส่วนกรรมที่ไม่ดีมันก็ตัดสินในตัวอยู่แล้วไม่ใช่คุณมีหน้าที่ไปบอกเขาดีไม่ดีคุณแค่ดูแล้วเอามาเรียนรู้อ๋อโลกเป็นอย่างนี้นะเขาเป็นอย่างนั้นนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วก็มาพิจารณาดูตัวเองว่าทำอะไรอยู่นะทำดีหรือยังทำ ช่วยเหลือคนหรือยังปฏิบัติแบบไหนแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ ฝาก แชร์ไปด้วยนะใครที่มีคำถามอะไรก็ส่งมาถามได้นะคะแล้วก็ มีโอกาสจะได้พบกันแน่นอนนะตอนนี้ยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่นะคะก็เลยยังไม่ได้กลับเมืองไทยแต่ว่ากลับแน่ๆนะพูดมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงจะสิ้นปีแล้วนะก็ไว้เจอกันนะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่ในสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติแล้วคุณจะ พ้นอุปสรรคแล้วก็ฟันฝ่าสิ่งต่างๆไปได้ใครที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ